ฮัลโหล เสียงเนอร์มาเลย วันนี้มี นี่ เนสท์เล่ เอ็กซ์ตรีม ดาร์คช็อกโกแลต ใครเคยกินแล้วมั่ง วันนี้แดดจะร้อนๆหน่อยนะ ไม่มีที่จอดร่มเลย แล้วก็ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วย แต่ก็อยากกิน แล้วก็อยากทำคลิป เอามาอวด เอามายั่ว เอามายั่วคนอยู่บ้าน <laughs> เนสท์เล่ ดาร์คช็อกโกแลตจ้า เอ็กซ์ตรีม ดาร์คช็อกโกแลต พูดชื่อไม่ครบอีกแล้ว นี่ มองเห็นไหมอะแสงสะท้อนนิดนึง อือหือ ช็อกโกแลตกรอบมาก อร่อย เข้มข้นมาก 25 บาท <laughs> จะให้ฟังเสียง เสียงกรอบของช็อกโกแลต เอามา ไม่กรอบแล้วอ่ะ มันเริ่มละลาย <laughs> จะอร่อยอ่ะ ต้องไปตำเซเว่นเหมือนเดิม เห็นปะ บ๊ายบายนะ